อือหือ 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 กูจะรอมันทำไมวะเนี่ย
But if you close your eyes.
เอยโยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการในมา Channel นะครับ อยู่กับผมนายมานะครับ และเกมที่ท่านผู้ชมกำลังรับชมนี่คือเกม Outlast นะครับผมนะ อยู่กับผมนายมาร์คคนเดิมเพิ่มเติมคือเสื้อชมพูนะครับผม <laughs> แต่งตัวไม่ได้ให้เกียรติเกมเลยนะครับผม เกมโคตรจะ dark นะ ใส่เสื้อสีชมพูมาเล่นนะครับผม โอเคนะผมเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะผมหลังจาก part ที่แล้วเนี่ยเราถูกเอ่อจับนะเข้าไปอยู่ในมันจะเป็นห้องแบบเอาไว้จับพวกจิตเวชโดยเฉพาะนะ นี่ เกิดมาก็อยู่ในห้องอันสีขาวเลยนะผม ภาพมันจ้านะผม <laughs> เอาอีกแล้วนะผม ภาพมันเบลอหรือเธอไม่ชัดเจน เอาอีกแล้วนะ มุกนี้กูเล่นไปแล้วหลายรอบแล้วนี่หว่า เล่นไปสอง part แล้วมั้งเนี่ย โอเค โอเค โอ้โห คือต้องมีกล้องนะครับผม เราเป็นนักข่าวนะ เราเป็นนักข่าวมืออาชีพต้องมีกล้อง โอเค อ่ะทำไมเสียงมันเงียบจังวะ เดี๋ยวผมขอเอาเสียงเพิ่มนิดนึงนะ อือหือ พอเสียงขึ้นแล้วรู้สึกหลอนขึ้นมาทันที โอเค เดี๋ยวขอเช็ค โอเค ผมสามารถแอบได้นะ พอหาอะไรแอบได้แบบนี้รู้สึกฮาไว้ <laughs> เฮ้ย อ่า มาเปิดให้ โอ้โห อุ้ย หายไวมาก อุ้ย อุ้ย ถอยไป กลับไป ออกไปจากที่นี่นะเว้ย อย่ามองฉันอย่างนั้น อือหือ ไม่กูมองได้ไง มึงแหกปากคนเดียวในห้องเนี่ย เฮ้ยเหี้ย เปิดมาเอากูเลยเหรอ ถ้าเราเข้าไปใกล้อ่ะ อือหือ เฮ้ย เหี้ย <laughs> หลอนไปเอง เหมือนผมได้ยินเสียงคนวิ่งใกล้ๆตลอดเวลา แม่งหูฟังแม่งจะดีเกินไปแล้ว เดี๋ยวกูเอาเสียงลงแป๊บ ไอ้เหี้ย <laughs> ขอโทษสำหรับคำหยาบด้วยนะผม แล้วก็ต้องบอกกันว่าเกมนี้มีเนื้อหาที่ สิบแปด บวกนะผม มีทั้งฉากโป๊เปลือยแล้วก็ฉากตับไตไส้พุงระเบิดนะ ยิ่งกว่า Mortal Kombat อีกนะเนี่ย กูเตือนช้าไปวะเนี่ยนะ ถ้าเกิดเด็กๆดูก็ควรให้ผู้ปกครองมานั่งดูด้วยนะครับผม โอเค อื้อหือ หน้าแม่งยังร้อนเลยนะฮะ ปุ๊บ มันจะมีประเด็นข้างล่าง เอานี่ขึ้นปกคลิปได้ไหมเนี่ย <laughs> โอเค ไป เฮ้ย จะออกมาตีกูไหมเนี่ย เดี๋ยวปิด ปิดไปก่อนนะ อย่าออกมา เฮ้ย เสียงพัดลมจะเข้ากล้องไหมเนี่ย โอเค ไป ต่อ เมอร์บี้ บางที บางทีอะไรวะ ดูเขาสิ ฉันอยากจะฆ่าเขา อือหือ ใครวะ ไม่ใช่ที่นี่
We give him a running start.
อืมควรจะวิ่งเลยไหม น่าเป็นไอเดียที่ดี เราจะฆ่าเขา เราจะฆ่าเขาช้าๆ อือหือ แม่งจะฆ่ากู คนนี้ไม่ทำอะไรเรานะ
Just let
อือหือ
they'll tell you it's science, but
สุดอะดูดิครับ
not
ขาแบบเละเลยอะ
waiting.
คือแม่งทำการทดลองอะไรหลายๆอย่างแน่เลยนะผมว่า โรงพยาบาลนี้ เฮ้ย
They've always
โอ้โห <laughs> หลายช็อตนะ <laughs> หลายช็อตแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมจะขึ้นไปไงวะนะ เดี๋ยวหาทางก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชม ไอ้สองคนนั้นเฝ้าอยู่ปะเนี่ย ยังเฝ้าอยู่ อือหือ แล้วซึ่งกูไปไม่ได้แน่นอน กูต้องไปทางไหนวะเนี่ย อ๋อ นี่ไง เจอทางพอดี อือหือ เฮ้ย อย่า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 มายุ่งกู กูปิดไงเนี่ย อ่ะ ช่างแม่งปิดไม่ได้ มีเสียงอะไรวะ มันจะมีประเด็น โอ้โห มืดด้วย โอเค เอาขึ้นได้นะ โอเค อึ๊บ เฮ้ย อือหือ เฮ้ย เดี๋ยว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  มัน พระเจ้าเว้ย มึงมาอะไรตรงนี้เนี่ย อือหือ เว้ยเลย อือหือ
It's sick. You're sick.
นายป่วย อือหือ มึงอะป่วย ไม่ใช่กู ตอนเนี้ย <laughs> เผลอๆกูอาจจะป่วยมึงแหละ <laughs> คือ เมื่อกี้แม่งทำอะไรกันก็ไม่รู้นะ เออไป เออไปสักพักหนึ่งเลยนะ อ่ะ กูปิดให้ด้วยอ่ะ โอเค ผมจะใช้กล้องเท่าที่จำเป็นนะ หืม เสียงอะไร หืม ใครอ่ะ อ่ะ ไปแล้ว จิตเวชนะ โอ้โห บันทึกไว้ทุกเหตุการณ์นะผม โอเค เฮ้ย ไอสองคนนั้นหายไปแล้วนี่หว่า โอเค ไป คือถ้ากูล่วงลงไปนี่กูจะตายไหมเนี่ย เอา เอาโห ยังถ่ายได้อีกนะเนี่ย เมื่อกี้เราออกมาจากห้องนู้นนะ โอ้โห สุดจัด Alone Leave me alone ฉันตัวคนเดียว จริงเปล่า เฮ้ย ไอ้เหี้ย นึกว่าจะวิ่งเข้ามา
No, but I saved some for you.
เฮ้ย เฮ้ย ไม่ต้องมายุ่งกู กู กูอยู่คนเดียวได้ New object follow but โอเค ภารกิจใหม่ตามเลือดไปเพื่อไปทางออกนะ โอเค นี่คือทางออกใช่ไหม โอเค ตามเลือดไปเพื่อหาทางออก อือหือ เดี๋ยวขอสำรวจก่อนนะ เผื่อเจอถ่าน อ้าว แหลมเป็ด เอากูจะเก็บไงวะเนี่ย อ้าว กูต้องย่อไหมเนี่ย ย่อกดอะไรวะ อ๋อ control โอเค มา แบตเตอรี่นะครับผม เหมือนกระสุนปืน ถ้าเราไม่มีเราก็ไม่เห็นความมืดนะ เอาไว้ใช้กับ night mission นั่นเอง โอเค ไป โอ้โห แม่งเลือดเต็มไปหมดเลย กูต้องตัด อ่า อ๋อ นี่ไงลูกศร นี่ไง เฮ้ย เอาอีกแล้ว อะไรวะ ดาว ดาวเดลินวิดเดอะบัตอะไรของมันวะเนี่ย โอเค ดาว อ๋อ โดดลงไปเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว ดูดิมีอะไรไหม น่าจะ เอ้ย อ้าว แฟ้ม โอเค เก็บไปกูก็ไม่ได้อ่านอยู่ดีนะครับผม โอเค อ่ะ มึงบอกกูโดด อ่ะ กูก็โดดแล้วกัน อืม เฮ้ย อันนี้ไปได้ไหมเนี่ย เอา น่าจะไปได้แหละ <laughs> โอเค เดี๋ยวมันดูก่อน ห้องนี้มันห้องอะไร หืม หืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูกลัวมีประเด็น ปิดไว้ก่อน อ๋อ มีที่แอบด้วย ใต้ที่นอน อ๋อ เราสามารถแอบ โอ้โห คือแบบในห้องนี้มีทั้งล็อกเกอร์ทั้งเตียง กูว่าเอาไว้มาแอบแน่นอน แต่นี่จะพูดไปเนี่ย น่าจะไม่บอกอะไรนะฮะ โอเคนะครับ น่าจะมีประเด็น โอเค มา เฮ้ย แอบได้ไหมเฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไร โอ้โห ถ่ายไปเลยนะครับผม เอาไปแจ้งความ มึงทำอะไรเนี่ย เฮ้ย อย่านะ อย่านะ กูมีหลักฐาน กูวิ่งละ อย่ายุ่งกูนะ เล่นแล้วก็ตื่น <laughs> ตื่นตระหนก อือ ไอ้เหี้ย <laughs> อย่า ตามมาเนี่ย โอ้โห ตามอยู่ อ้าว ชน ชน แล้วกูต้องไปไหนเนี่ย มาดิ มาดิ กูจะจุก เอาดิ กูเจอห้องแอบแล้ว มา มา ล็อกเกอร์ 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 วู้ มาดิ มาดิ อือหือ มันจะ อือหือ มันพังประตูเข้ามาแล้ว หุ้ย หุ้ย กูถ่ายไปก่อน เฮ้ย นั่นตะโกนอะไรวะ มันจะฟ้องปะเนี่ย ไป มึงไป ไปไกลกู โอเค นับสาม สอง หนึ่ง เฮ้ย ขอบคุณที่ไม่บอกมัน หรือว่ามันบอกแล้วมันไม่เชื่อวะ <laughs> อ๋อนี่ไงมันเข้าไปในห้องนั้น เอาแล้วมันเข้าไปได้ไง เอา เอาเฮ้ย งงแดกเลยว่าเข้าไปได้ไง โอเค ไอตัวนี้ไม่ทำอะไรเรานะ เฮ้ย โอเค มีประตูปะ ไม่มีว่ะ ไม่มี โอเค follow the blood ตามเลือดไป อ่ะ มีกดกูก็กดอ่ะ อ๋อ นั่นไง follow the blood ตามเลือดไป อ๋อ นั่นเป็นห้องไอ้ตรงที่เราผ่านมาตะกี้นะ โอเค มีอะไรเก็บปะเนี่ย ไม่มีอะไรให้เก็บ จะทำอะไรกูเนี่ย อย่านะ กู กูจุกนะ นั่นไงกูว่าแล้ว อืมจุก อ่ะ กูวิ่งแล้วอ่ะ โอ้โห มาแบบเนียนๆมาฟาดกูเนี่ยนะ คือถ้าไม่มีซาวด์แท็กนะ ผมบอกเลยว่าแม่งไม่ได้น่ากลัวเลย มันได้มันเดินมาดุ่มๆมาแล้วแบบเฉยๆ ว่าส่วนตัวแล้วผมก็ไม่ได้กลัวเท่าไหร่นะ ไม่ได้กลัวเท่าไหร่ <laughs> ว่าจะแล้วกรี๊ดแบบกรี๊ดแตก โอ้ยเหี้ย saving อ่ะโอเค save แล้วนะ ถ้าเราตายเราจะมาเกิดที่นี่นะครับผม อืม ห้อง security แม่งก็ล็อก ฮึมึงอีกแล้วเหรอ สองคนมึงอีกแล้วเหรอ อือหือ ความกลัวอะไรของมึง กูไม่อยู่กับพวกมึงแล้ว แล้วผมต้องไปทางไหน แล้วผมต้องไปทางไหนอะ ตอนนี้ พวกเรา อ๋อ นี่กระโดด spacebar ว่า jumping เฮ้ย left ซ้าย right ขวา กูจะไปทางไหนแล้วเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวกูขอขึ้นก่อนดูก่อนว่ามันอยู่ไหมอ่ะยังอยู่ อ่ะแล้วถ้ากูโดดลงไปแล้วมันจะไม่ดึงกูขึ้นมาเหรอวะ อืม เอาละ คิดเยอะแล้วกู ไป อย่าคิดเยอะ เราไปเลยนะครับ มันน่าจะไปแล้วนะ ไม่งั้นมันคงดึงเราแล้วแหละ โอเค ผมต้องไปตรงไหนวะเนี่ย อ๋อตันแล้ว โอเค อ่ะ บังคับขึ้นนะ โอเค มันไปแล้ว โอ้โห กูสำรวจได้ไหมเนี่ย โอ้ กู กูว่ากูสำรวจแค่นี้พอก่อนนะ <laughs> โอเค ไม่ต่างกันเปล่า โอเค ไม่มี อ้าว ไม่ได้นะ need key card อื้อหือ คือผมต้องเข้าไปในนี้ ไป ไปก็ไปเว้ย เอ้า โอ้โห จะกด F ไปกด reload ทำไมวะเนี่ย นี่น่าจะไปไม่ได้ อ้าว คีย์การ์ด อื้อหือ แหลมเป็ด เดี๋ยวอันนี้เข้าได้ไหม ดีแล้วที่เข้าไม่ได้ <laughs> ถ้าเข้าได้คือเหี้ย โอเค เปิด Night Vision ก่อน โอเค ไป อืม เฮ้ย นี่ อืม นึกว่าคีย์การ์ดอีกอันหนึ่ง ไป สแกน เข้าได้ อือหือ มืดแบบมืดเลย saving อีกแล้ว เปิดไว้ดีไหม เอาไว้วิ่งออกมา เฮ้ย exit the shower ภารกิจใหม่ ออกที่ห้องน้ำเปล่า shower น่าจะแปลว่าห้องน้ำมั้งครับ ใช่วะ <laughs> เออ ห้องน้ำแหละ อืม ข้างนอกฝนแม่งตก หึ เฮ้ย เฮ้ย อ้าว กูรู้แก๊ก <laughs> กูรู้แก๊ก โอเค
Vanished without a
ดีนะเห็นประตู เห็นอันนี้แตก เฮ้ย เฮ้ย
intention. He thinks we're assholes. Or stupid. Let's pull him in.
Let's pull him or leave open
Wait.
เดี๋ยวก่อน ฉันรู้สึกได้ อ้าว แม่งรู้สึกว่าเราอยู่ข้างนอกปะเนี่ย ต้องรอก่อนปะเนี่ย ถ้าผมข้ามไปแล้วผมจะไปต่อไง มันก็ อ๋อ นี่ไงมีอีกบานหนึ่ง ไป มันคงไม่พางออกมาหรอกมั้ง ผมคิดว่ามันน่าจะไปแล้วนะ อุ้ย ไป โอเค มันก็มืดพอตัวอยู่นะตรงเนี้ย นี่นะเห็น โอ้โห โอ้โห ล็อกเกอร์บานเลยนะ โอเค อืม สว่าง วันนี้มีไว้ทำไมอ่ะ หาดูทางหนีที่ไล่ก่อนนะ อะไรวะเนี่ย อ้าวแฟ้ม ไม่มีอะไรนะ โอ้ อืม ตับไตไส้พุงระเบิด อันนี้เหมือนห้องทรมานปะเนี่ย โอ้โห เย็ดเค นี่คือส้วมแบบ ใครวะเนี่ย ถ่ายไว้นะ น่าจะเป็นแพทย์ที่นี่ เฮ้ย โทรศัพท์สั่นทำไม ข้อความเข้า โอเค เฮ้ย ผมมาแล้วผมจำทางไม่ได้ว่ะท่านผู้ชม อ๋อ นี่ผมมาทางนี้ถูกแล้ว โอเค เมื่อกี้ผมไปทางนู้นนะ คราวนี้ก็ไปทางนี้ คันขา แป๊บหนึ่ง <laughs> ไป โอ้ย เล่นแล้วมันเสียวแว่เสียวเวิร์บ อ่ะโอเคเข้าได้ เดี๋ยวหาทางนี้ที่ไล่ไว้ก่อนโอเค โอเคเข้าได้ เรียบร้อย มีปุ่มไม่กด จะว่าไปฉากนี้ก็คุ้นๆเหมือนกันนะ <laughs> สำรวจแล้วไม่มีอะไรนะผมแต่ตัวนี้เหมือนจะมีประเด็นนะ ไป อือหือ อือหือ อือหือกูจะรอมันทำไมวะเนี่ย อ้าวไอ้เหี้ยพอดีเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จุกก่อนได้ไหมจุกก่อน อ้าวออกไม่ได้เชี่ยอะไรเนี่ยเอออย่า โอ้เชิด เออ เออ โอ้โห เชี่ยตกใจ <laughs> แม่งอ้าวอ๋อนี่นี่นี่กูจำได้มีทางออกตรงนี้ เมื่อกี้ผมจะขึ้นแล้วเว้ยแต่แบบผมล่วงมาไอ้หำ มาดิ อ้าวมันยังไม่ทันพังกระจกเลยนะโอเคกูหนีก่อนละกูรู้แล้วนะเมื่อกี้ตายไปทีนึง ทำไงต่อวะกู เฮ้ยถ้าผมลงตรงนี้มันจะตามมาปะเนี่ย สว่างจ้า ก็ไม่ตามมานี่ ทางไหนต่อปะ เฮ้ย โอ้แม่งมาแล้วโอ้ย โอเคเฮ้ยเสียงมันไล่หลังมาเลยโอ้ยเหี้ยเดี๋ยว เอาไงเออ อือหือ โอ้ พระเจ้า โอ้โห ไอ้เหี้ยซากศพเต็มไปหมดเลยนะผู้ชม ใครกินข้าวอยู่ก็ต้องขออภัยด้วยนะไอ้เหี้ย ดูดิ เป็นผมผมก็หลอนนะตกมาแบบเนี้ย เอ้าไอ้เหี้ยไฟดับเอ้าแล้วไฟมาดับอะไรตรงกูเนี่ย เอาเมื่อกี้ภารกิจอะไรวะเดี๋ยวอ่านใหม่ก่อน Object นะเอ้าไม่ใช่ Object กดอะไรวะกดอ่านเนี่ย เอ้า เอ้าจะอ่านภารกิจโอ้ ไปไหนไม่รู้ว่ะ โอ้ ผมคิดว่าน่าจะหาทางออกไปจากที่นี่แหละนะคิดว่านะ เอามีที่แอบอยู่นะ เออเสียงอะไรวะ โอ้โหมันมาปะน่ะ ผมว่าใช่ว่ะ ผมว่าแม่งมาว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวแบตหมดนั่นไง มันไปไหม โอเคมันไปละ ผมต้องหาทางออกเว้ยท่านผู้ชม เพราะว่ามันน่าจะไม่เห็นผมหรอก เพราะว่าข้างล่างมันก็มืดพอสมควรนะเพราะว่ามันจะเห็นกับผมตรงขึ้นมาแสงสว่างนี่แหละ โอเคเอาทางนั้นไปได้ไหมนะ ตามมา เฮ้ย อ้าว มันเห็นได้ไงอะ ไอ้เหี้ย อ้าว อือหือ อ้าว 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 โอ้ shit ทางไหนอะ ทางไหนอะ อยู่หลังปะเนี่ย อ้าว แม่งอยู่ข้างหน้ากูเลย เหี้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ให้ผมอธิบายก่อน โอ้โห แม่งวิ่งไวด้วย ไอ้เหี้ยตัวใหญ่แม่งวิ่งอย่างไว มาจุกมาจุกกลับไม่โกงร้อยเปอร์เซ็นต์ อ้าว โอเค ออกได้ ไอ้เหี้ยไปไม่ได้ เฮ้ย ช่องแคบ ไม่สบายใจเลย อ้าว นึกว่าจะตามมา ไม่ปะเนี่ย เอา saving แล้วนะ โอเค saving แล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ โอเค โอ้ เฮ้ย ตกใจจนกูเหนื่อยแล้วตอนนี้ อะไรวะนั่นน่ะ แบตจะหมดอีกแล้ว โอ้โห สังเวียนโหดเลือดพล่านปะเนี่ย โอ้ นี่กูอยู่ไหนวะเนี่ย โอเคนะผมสำหรับการ cast เกม Outlast ของผมใน part นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวไว้มาต่อเนื้อหากันใน part หน้านะผม ก็ก็ต้องขออภัยด้วยนะผมที่ผมไม่ได้เอออ่านโน้ตหรืออ่านแฟ้มสำคัญอะไรประมาณนี้นะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะผมผมไม่ค่อยแข็งภาษาอังกฤษนะครับผมแล้วอย่างที่เห็นนะ ภาษาอังกฤษแม่งเป็นแถบมาเลยนะผม ถ้าเกิดผมมองแต่แปลนี่น่าจะอีกนานนะผม โอเค ก็อยากจะให้โฟกัสกับ gameplay มากกว่านะ โอเคนะผมสำหรับเอ่อถ้าท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ